ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากที่บ้านรักไทยค่ะ มุ่งหน้าไปเที่ยวกันต่อที่ปายนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงครึ่งค่ะ ไปเที่ยวที่ปายกันจ้าตอนนี้ยุ้ยก็มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่ที่ตรงอำเภอปางมะผ้าเลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่เลย ให้เยอะมากเลยค่ะ มาแวะพักคนพักรถ พักพักกันสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าตัวอำเภอปายกันนะคะตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่โป่งน้ำพุร้อนไทรงามนะคะ ก็จะมาแวะก่อนเข้าปายค่ะ อีกประมาณ สามกิโลก็จะถึงแล้วถึงแล้วค่ะ โป่งน้ำร้อนไทรงามค่ะ ก็จะอยู่ก่อนถึงอำเภอปาย เมื่อเรามาจากแม่ฮ่องสอน ประมาณสักสิบโลได้ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้คือบ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงามค่ะ ค่าเข้าบวกรถนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูตรงข้างล่างนู้นกัน ได้ยินเสียงคนเขาเล่นน้ำกันจุกจิกจุกจิกเต็มไปหมดเลย ไปนี่ค่ะ ก็จะเป็นบ่อน้ำแร่นั่นเอง เขาก็จะลงไปแช่กันเลย แช่ทั้งตัวเลยแบบนี้ ดีมากอะแช่ไหม เสื้อผ้ามี เดี๋ยวหาหามุมไหนไปนั่งแช่เท้าสักหน่อยดีกว่า แต่อยากแช่ทั้งตัวเลยนะ ถ้าจะสบายแบบขับรถมาไกลๆเนาะ แดดร้อนมากวันนี้ แช่แบบแช่ทั้งตัวไปเลย ให้แบบมันคลายกล้ามเนื้อไปให้หมดเลย เดี๋ยวพาไปแช่น้ำกันค่ะ ลงตรงนี้แล้วกันผิวๆ เฮ้ <laughs> หุ้ยร้อนแล้วนะเนี่ย อุ่นๆน่ะ ความรู้สึกคืออุ่นๆ ถ้าจะให้ดีคือเอาเสื้อผ้ามาเลยมาเปลี่ยนแล้วก็ลงไปเล่นน้ำนะคะ น้ำเขาไม่ได้ร้อนมากนะ เป็นแค่แบบอุ่นๆเฉยๆค่ะ อืม ก็มาเล่นน้ำกันแบบนี้ แช่ไปเลยทั้งตัว เราเจอจุดที่ให้นั่งได้แล้วนี่ มีอยู่โขดหินเดียวที่ให้นั่งได้แบบไม่เปียก แต่น้ำเขาไม่ได้ร้อนมากนะ
อ๋อ
แค่แบบบ่อน้ำอุ่นเบาๆใช่ใช่กำลังดีสบายๆสำหรับที่นี่นะคะ
แบบแช่ตัวสบายๆ
แนะนำว่าใครที่จะมาแช่น้ำมาเล่นน้ำนะ เตรียมจัดชุดมาให้เต็มที่เลย เล่นเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำได้เลยห้องน้ำข้างนอกตรงเมื่อกี้ไปเข้ามาแล้วสะอาดมากๆนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลย ใครแบบว่าอยากมาเล่นน้ำชิลๆพาเด็กมาเล่นน้ำตรงนี้ก็ได้เพราะว่าน้ำมันไม่ลึกเลย แล้วก็อุ่นๆนะคะ ไม่ได้ร้อนมาก ตรงนี้เขาเป็นบ่อน้ำแร่ค่ะ โอเคยูก็แวะมาแช่เท้าแป๊บนึงพาเข้ามาดูว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ปายแล้วค่ะพามา เที่ยวคาเฟ่ที่หนึ่งที่วิวสวยมากในปาย ตอนนี้นะคะยุ้ยก็มาอยู่ที่ม่อนโก้อินปายค่ะ ที่นี่นะก็จะมี ม่อนโก้คาเฟ่ระเบียงนาลานกางเต็นท์ด้วย วันนี้แดดร้อนมากเหมือนเราอยู่กรุงเทพแบบแดดร้อนๆเลย ก็จะมาหาเครื่องดื่มเย็นๆกินให้ชื่นใจกันนะคะ ไปค่ะ
ก่อนกดเลือกเมนูให้เรียบร้อยนะคะยุ้ยเลือกไม่ถูกเลย
เอาหมด สีอ่ะ <laughs> มีอันนี้ด้วยไอติมต้นไม้
หรอ
หกสิบเก้าบาท นี่ทำไมร้านนี้น่ารักจังอ่ะ
นี่เราเลือกอยู่สักสองชั่วโมงอ่ะเราก็ไม่กดเลือกเขาสักที
เขาก็รออยู่ในนั้นแต่ยังไม่ออกมา
<laughs>
ขนมก เครื่องดื่มของยุ้ยก็ได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ของยุ้ยนะก็จะเป็นโกโก้สตรอเบอรี่ค่ะ มันแปลกมากเลยนะคะโกโก้แบบเข้มข้นมากค่ะข้างล่างเป็นสตรอเบอรี่ด้วย ก็เลยเห็นปุ๊บสั่งเลยจ้ะน่าชิลมาก แล้วก็ตัวนี้กาแฟส้มค่ะ ชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ ก็สามอย่างนี้นะคะ อย่างละเจ็ดสิบห้าบาทหมดเลยราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูสิอันนี้น่ากินมาก ต้องกินแล้วแหละ แล้วดูวิวข้างหน้าอยู่สิ นู่นให้พี่แมวหันไปให้ดู นี่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ วิวด้านหน้าเราก็จะเป็นวิวภูเขาข้างหน้านู่นเต็มไปหมดเลย ข้างหน้ามีนาด้วย สวย น่ารักดี ยุ้ยก็เข้ามาถึงแล้วนะคะ ที่พักของยุ้ยในวันนี้ค่ะ ปายในฝันรีสอร์ทค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันนะ ไป ยุ้ยก็ไปเช็คอินมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ก่อนจะเข้าห้อง เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศรอบๆตรงหน้าที่พักเราก่อน นี่นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นชมธรรมชาติริมแม่น้ำปายเลย โอ้เขามีอย่างนี้ให้นั่งด้วยเป็นเบาะนั่งชิลๆ หาอะไรมานั่งกินดื่มเย็นๆตรงนี้ได้เลย นี่เป็นริมน้ำมีสะพานไม้ไผ่ข้างบนนู้นด้วยเห็นไหม แล้วเราก็จะเดินข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนคนเดินเลยค่ะ แล้วเราก็วาร์ปมาเจอกับชิราคาวาโกะ นู่น เป็นบ้านทรงสามเหลี่ยม A-frame ตรงนู้นนะคะ อันนั้นรู้สึกว่าจะห้องละสามร้อยบาทเอง ไม่แพงเป็นห้องพัดลม แล้วก็ไปใช้ห้องน้ำรวมตรงนู้นได้เลย ตรงนี้คือเต็มตลอดเวลาเลย <laughs> ห้องตรงนี้นะคะ แล้วนี่ข้างหน้าเราก็จะเป็นแม่น้ำปายไปยืนบนสะพานตรงนู้นถ่ายรูปเล่นกันตอนเย็นๆ แต่ตรงนี้เย็นอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นแบบริมน้ำเนาะ ป้าเดี๋ยวพาไปดูห้องของยุ้ยกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะห้องพักของยุ้ยนะคะ ก็จะเป็นห้อง deluxe bungalow ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมอาหารเช้าแล้วทั้งหมด สองท่านนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องกันค่ะไป ยุ้ยก็เข้ามาถึงในห้องพักของเราแล้วนะคะ เข้ามาเราก็จะเจอกับเตียงขนาดใหญ่แบบนี้เลย ผ้าปูสีขาวๆ แล้วก็มีหมอนให้สี่ใบค่ะ แล้วก็มุมทางด้านปลายเตียงตรงนี้นะ ก็จะมีทีวีค่ะ แล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วยจ้า มุมถัดมาค่ะ มุมทางด้านนี้นะ ก็จะเป็นตู้แห่งความลับ นี่ เปิดมาก็ฝั่งนี้นะคะ สามารถแขวนเสื้อผ้าได้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมินิบาร์ค่ะ มีกระติกน้ำร้อน น้ำดื่ม แล้วก็มีกาแฟให้ด้วยค่ะนี่นี่มีอีกตู้หนึ่งตู้แห่งความลับ หนึ่ง สอง สาม เช่น อ๋อ เป็นตู้เย็น ตู้เย็นมาแอบอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็สามารถแช่เครื่องดื่มอะไรต่างๆได้ ห้องน้ำเป็นกระจกอะว่าวิวอะ แต่เขามีม่านให้นะ เข้ามาด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะมีฝักบัว มี rain shower แล้วก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ดูกระเบื้องเขา กระเบื้องเขาน่ารักเนาะ สีสันน่ารักมากเลย ด้านหลังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ จริงๆ ถ้าอากาศหนาวๆนะ เปิดมุ้งลวดตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องเปิดแอร์เลยเนาะ มุมระเบียงของเราค่ะ มีโต๊ะให้นั่งทานอาหารทานเครื่องดื่มก็ได้ ฝั่งนี้ก็นั่ง ชิลๆได้ นี่เราด้านหน้าของอยู่ตรงนู้น เดินไปประมาณกี่ก้าวดี ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า ก็จะเป็นวิวแม่น้ำปายละค่ะ ตรงนู้น สำหรับห้องพักของยุ้ยนะคะ Deluxe Bungalow เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมอาหารเช้าแล้วทั้งหมด สองท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาของเดือนธันวาคมวันธรรมดานะ ส่วนเมื่อกี้ไปคุยมากับเจ้าของนะคะ เขาบอกว่าเดือนมกราอาจจะทำราคาให้ประมาณว่าต่ำกว่า หนึ่งพัน เลยค่ะ ถ้ายังไงติดต่อสอบถามกับทางที่พักดูอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปพักผ่อนแป๊บนึงค่ะ แล้วก็จะไปเดินถนนคนเดินปายกันค่ะ เดี๋ยวข้ามสะพานไม้ไผ่ไปตืดๆๆไปเลยเดี๋ยวยุ้ยกำลังจะไปเดินถนนคนเดินปายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะข้ามสะพานไม้ไผ่ตรงนี้ไปเลย ก็คืออยู่ข้างๆกับที่พักของเรา ติง
มีทางเดินออกตรงนี้มาเลย
เมื่อกี้ไปเดินอ้อมข้างหน้ามาจ้า ยังเดินเลยไปเดี๋ยวเดินไปกันนะคะ เตรียมถุงละ เตรียมถุงละ
ถุงช้อปปิ้ง
ถุงช้อปปิ้งมีเต็มกระเป๋าเลย ที่ยังไม่เคยเดินนี่ เมื่อกี้เรามาเดินแล้ว
เป็นไงความรู้สึกเดินสะพานแบบนี้
ตื่นเต้นดีเหมือนกัน
หรอ
มันจะแบบยุบยาบยุบยาบนิดนึงรอบๆเราตรงนี้จะเป็นภูเขาหมดเลย แต่ว่าจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ๆมันจะบังหมดเลย เขาไม่ได้ตัดต้นไม้
ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ตอนก่อนเข้าเมืองมาภูเขาล้อมรอบเลย
เนาะใช่ไหมเมื่อกี้ตอนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ปะมีคนเดินเขาเดินแรงมากลมจุ๊บจุ๊บจุ๊บน่ากลัวไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันจ้ะ เดินทะลุออกมานะคะ ก็จะเจอกับตรงนี้เลยค่ะ เป็นวัดป่าขาม ซึ่งเดินออกมาแล้วแบบสวยมาก ตอนกลางคืนมันก็น่าจะแบบวิงวิงไปเลย แล้วตรงนี้ก็จะมีพวกเกสต์เฮาส์อะไรต่างๆ เรียงราย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสตาร์ทเดินถนนคนเดินปายที่วัดป่าขามนะคะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของยุ้ยเลยที่จะมาเดินที่ถนนคนเดินปาย เดี๋ยวจะเดินไปก่อนรอบนึงแล้วก็จะเล็งไว้ว่าจะกินอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวขากลับ เดี๋ยวเราก็จะซื้อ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 กลับมา แล้วก็เอาไปกินที่ห้องพักของเรากันค่ะ ครั้งแรกเลย ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะซื้ออะไรกลับไปกินบ้าง อาหารเขาก็มีหลากหลายเลยเนาะตรงนี้ไปไปช้อปปิ้งกันจ้า ตรงนี้มีอาหารอินเดียด้วยอ่ะ
อืมใช่
พี่กินไหมซ้อมไหมซ้อมก่อนไปอินเดียไหม
ใครจะไปพี่เหรอ
<laughs> พี่ให้พี่ไป
เราจะไปเหรอเนี่ย
ให้พี่ไปถ่ายคลิปคนเดียว นี่มีโรตีค่ะ
สวย
มันบดอิตาเลียน นาโชเม็กซิกัน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเหนียวมะม่วง อยากกินเดี๋ยวต้องมากินแน่ๆเลย นี่มีช็อกโกแลตด้วย เป็นลูกๆ แล้วก็ตรงนี้มีเขาเรียกอะไรปอบเปี๊ยะ นี่อันนี้เดี๋ยวจะมากินอันนี้ ไก่โรงเรียน ไก่ป๊อปไม้ละสิบบาทแล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นพวกเกสต์เฮาส์ แล้วก็จะมีชาวต่างชาติมานั่งชิวๆ เขาเหมือนเขามาอยู่ที่นี่เลยเนาะ มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยแบบจริงจังอะหุยพี่อะไรอะ เนื้อเหรอ
สันคอย่าง
สันคอย่างสูตรตะไคร้ข้างหน้าตรงนี้เป็นเกี๊ยวซ่าลุยสวนสูตรเด็ดเมืองปายชิ้นละห้าบาทหูชิ้นมันเริ่มเลยอ่ะเล็งอันนี้ล็อกเป้าเลย ตรงถนนคนเดินปายตรงนี้เท่าที่ยุ้ยเดินมาประมาณหนึ่งนะ ก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับถนนข้าวสารส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีของขายแบบเหมือนถนนคนเดินทั่วไปเนี่ยอีกส่วนหนึ่งด้วย ก็มีพวกบาร์มีแบบฝรั่งเขาก็ไปนั่งกินบงกินเบียร์กันอะไรอย่างงี้ แล้วก็เนี่ยมีของของเครื่องหนังมีของฝากอะไรแบบนี้ขายผสมผสานกันอะเราว่าประมาณนั้นแล้วพวกน้ำผลไม้ปั่นอะไรก็มีเยอะ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบเป็นกำกับภาษาเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษมีภาษาจีนด้วย
ยุ้ยดูข้างหน้าสิ
โอ้โหมันยาวขนาดนี้เลยเหรอพี่ที่เนี่ย เราไม่รู้มาก่อนเลย
This town's so lame, I'm feeling so wired.
ตอนนี้นะคะยุ้ยก็เดินมาสุดถนนคนเดินแล้วนะเมื่อกี้ก็คือเราเดินมาจากวัดป่าขามใช่ไหมก็จะมาสุดตรงสี่แยกปลายหนาว ด้านหลังเราก็คือเป็นร้านน้องเบียร์ซึ่งเราเคยมากินข้าวซอยแล้วก็หมูสะเต๊ะแล้วนะคะ เมื่อคลิปคลิปแรกเลยอะอร่อยนะคะ ใครมาตรงนี้ก็สามารถมาทานได้ค่ะก็ความรู้สึกของยุ้ยนะ ก็คือเดินมาเนี่ยอาหารของกินมีหลากหลายแล้วก็คือราคาไม่แพงแล้วก็มีของฝากต่างๆเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าที่เราเดินมาเนี่ยเราก็จะได้ยินนักท่องเที่ยวเนี่ยพูดกันหลายคนมากๆว่าคนไม่เยอะนะแต่ว่ารถเยอะ ก็คือว่าจะมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถอะเข้าออกตรงเนี้ยเยอะมากผ่านตรงถนนคนเดินนี้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินหาของกินแล้ว ทีนี้จะช้อปปิ้งให้กระจายไปเลย เย้
It's four A M I'm not even tired.
นี่ค่ะ ขนมครกสูตรโบราณ ยี่สิบบาทให้ดู อืม อืม น่ากินมากเลยอะ
หอมนะเนี่ย
หอมมาก หอมกะทิมากเลยอะ
หอมทะลุแมสอะ
โอ้โห จริงๆ เออจริงๆ
อันนี้จริง
เรามาซื้อข้าวไข่เจียวกันค่ะ เป็นข้าวไข่เจียวแบบบุฟเฟ่ก็คือตักเครื่องได้เองเลย ตักใส่ในนี้ เอาแบบให้พูนๆอย่างนี้ไปเลย
Listen to the midnight radio. Listen to the midnight radio.
ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่เครื่องสองฟองสามสิบบาทค่ะ ร้านนี้เลย นี่ แถมน้ำพริกกะปิด้วย <laughs> ร้านนี้ค่ะ ขายน้ำผลไม้ปั่นหนึ่งอย่างสามสิบบาทเอง มีตั้งหลายอย่างเลยดูสิ ถ้าสองอย่างสามอย่างจะสี่สิบบาท
We can drive through the night, sing along to the midnight radio.
มะม่วงปั่นค่ะ สามสิบบาทเลยร้านนี้น้ำผลไม้ปั่นเมืองปาย ไม่ไม่ค่ะ
A gentle breeze, the night's got a fever, to the moon and back, playing loud in the speakers.
หม่าล่าค่ะ ไม้ละสิบบาท เราซื้อมาทั้งหมดห้าไม้ ที่จริงอ่ะร้านเนี้ยเขาขายสิบแถมสองเลยนะ คุ้มมากอ่ะ ถ้าใครมากันเยอะๆเนาะ แต่เราซื้อนิดเดียวพอ เดี๋ยวไปซื้ออย่างอื่นต่อค่ะ เอาไซส์ S อันนึงค่ะ
Listen to the midnight radio. We can drive through the night, sing along to the midnight radio.
มันฝรั่งชีสค่ะ ห้าสิบบาท นี่ดู ว้าย น่ากินมาก นี่ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าลุยสวนค่ะ สูตรเด็ดเมืองปาย เอา ยี่สิบบาทค่ะ ตัดได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่เขาใส่อะไรกันคะ อันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค
ผสมกันได้
อ๋อค่ะ อืม นี่ค่ะ เกี๊ยวซ่าลุยสวนสูตรเด็ดเมืองปายค่ะ ชิ้นละห้าบาท นี่ โอ้ น่ากินมากเลย ตัดให้อย่างดีเลย แล้วก็ราดน้ำจิ้มเอาเอง ไปช็อปต่อค่ะ
Listen to the midnight radio.
สันคอหมูย่างค่ะ ชุดละห้าสิบบาท แล้วก็ข้าวเหนียวห่อนึง
นะ
เมื่อกี้เห็น
ไส้ ไส้น่ากิน
ไส้ เนอะไส้น่ากินมีแต่คนซื้อไส้เต็มไปหมดเลยอะ แต่ว่าเราไม่กินไง เราก็เลยไม่ให้พี่แมวกิน ฮ่าฮ่าฮ่ายุ้ยก็เดินกลับมาตรงวัดป่าขามแล้วนะคะ นี่ของกินเต็มไม้เต็มมือเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะไปทางนี้ไปซื้อต่อ ฮ่าฮ่ายุ้ยก็กลับเข้ามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ของกินเยอะมาก เดี๋ยวยังไงขอตัวไปทานข้าวแล้วก็อาบน้ำนอนก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทุกคนไปดูทะเลหมอกที่หยุนไหลกันค่ะ ไปนอนกันนะคะ บ๊ายบาย เราก็มาถึงแล้วนะคะที่หมู่บ้านสันติชลค่ะ ก็เอารถมาจอดแล้วเรียบร้อย ก็ถ้าจะรอแชร์ก็รอแชร์ได้ รถคันละสามร้อยบาทค่าขึ้นไปด้านบนนะคะ เขาไม่ให้เอารถขึ้นนะตอนเช้า ตอนนี้นะคะยุ้ยก็มาถึงด้านบนแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวหยุนไหลนั่นเอง สรุปแล้วก็คือเราอ่ะจอดรถข้างล่างใช่ไหม แล้วเขาก็จะถามว่า เออ เราอ่ะจะจอยกรุ๊ปไหม หรือว่าจะเหมาขึ้นมาเลยคันละสามร้อยนะคะ ขึ้นลง เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะจอยกรุ๊ป แล้วก็เดินเดินหาเลย เดี๋ยวก็มีพี่ๆเขามากันหลายๆคนเนี่ย เมื่อกี้กรุ๊ปเราก็ขึ้นมาทั้งหมดแปดคน เขาก็ให้เราอ่ะถ่ายรูปเบอร์รถเอาไว้ด้วย แล้วก็ขอเบอร์กันเอง หรือว่านัดเวลากันก็ได้ ถ้าจำหน้ากันได้ก็มารออะไรเงี้ย เราก็เลยนัดกันนะคะว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ โอเค ไปจุดชมวิวกันตอนเนี้ยหมอกมันเริ่มหายไปแล้วว่าปะนี่ค่ะ เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหล อลังการมาก เหมือนลอยอยู่บนก้อนเมฆเลยอะ <laughs> เอาเมื่อกี้เดินเข้ามานะคะ จะมีค่าบำรุงสถานที่คนละยี่สิบบาทค่ะนี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาแล้ว เป็นสีส้มๆ ชมพูชมพูสวยมาก แล้วตรงเนี้ยก็คือเป็นหมอกไปหมดเลย แต่ตรงหมู่บ้านคนไม่มีหมอกนะ ที่เราขึ้นมาตรงนี้ นี่ตรงนี้แถวนี้ไม่มีหมอก แล้วก็ที่นี่มีลานกางเต็นท์ด้วย ใครจะมากางเต็นท์นะ คือ feel ดีมากวันนี้ โหเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีลานกางเต็นท์ด้วย คนมากางเยอะมากเลยอะตอนเนี้ย ฝั่งนู้นเป็นทะเลหมอกไปหมดเลย
สรุปทริปนี้สี่สถานที่ของเรา
เจอหมอกหมดเลย
เจอหมอกหมดเลย
เย้
complete
เรียกว่าเป็นทริปล่าหมอกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วกัน <laughs> คือเจอหมอกหมดเลย ดีใจมากค่ะ นี่คือตรงนี้สวยนะ ลานกางเต็นท์อะไรทำดีด้วย ดูสิ แล้วก็กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เขาขึ้นมาบนนี้กันนะคะ ก็คือมานั่งจิบชา แล้วก็ทานซาลาเปากัน อุ่นๆตรงนี้เลย ก็เวลาหนาวๆมากินอะไรอุ่นๆก็จะดีมากเลยนะคะ เรากินได้ไหม
กินด้วย <laughs> หิวแล้ว
<laughs> หิวแล้ว
ยังไม่ได้กินน้ำเลยตื่นมาเสียงแหบเลย
เนี่ยเสียงพี่แมวแหบมาก ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาชาจิบร้อนๆกันดีกว่าค่ะ นี่ถ้าใครหิวนะคะ ก็มาสั่งข้าวต้ม ชาแล้วก็ขนมปัง <laughs> ไม่ใช่ซาลาเปาที่นี่ได้ค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินบริเวณด้านบนตรงนี้นะคะ ชาร้อนกาหมด
อ้าว
<laughs> นี่ค่ะได้มาแล้วซาลาเปาทอดพร้อมนมข้นหวาน เมื่อกี้จะกินชากาหมดจ้า ได้รับความนิยมมากๆเลย นี่ค่ะได้มาแล้วนะ เป็นซาลาเปาทอดค่ะ ลูกละสิบบาท พร้อมนมข้น แล้วก็ไปซื้อกาแฟมาด้วย รอช้าไม่ไหวอ่ะ กาไม่มีอ่ะ
กล้าหมด
เสียใจ กาแฟแก้วละยี่สิบบาท กาแฟชาแล้วก็โอวัลตินราคาเท่ากันนะคะ นี่เรามานั่งกินบริเวณตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ วิวดีดีพระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดี เป็นแฉกๆเลย ถ้าใครมาเที่ยวปายนะคะ แนะนำว่าควรจะขึ้นมาเลย จุดชมวิวหยุนไหล ขึ้นมาตอนเช้าเลยค่ะ เราก็จะได้เจอกับทะเลหมอกปังๆแบบนี้เลย ดีต่อใจมากๆ เมื่อเช้ายุ้ยก็ออกจากที่พักมาประมาณช่วงตีห้าสี่สิบห้าเกือบเกือบหกโมงแล้วนะ วิวสวยมาก ดีมากจริงๆ ทริปนี้โชคดีสุดๆไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นรถแหละ ลงไปข้างล่าง ไปเดินสำรวจข้างล่างกันว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ยุ้ยก็ลงมาถึงข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นหมู่บ้านสันติชลนั่นเอง มีของขายเต็มไปหมดเลย แล้วข้างล่างเนี้ยก็คือเอ่อสถาปัตย์เขาอะน่ารักมากเลยเนาะ เป็นแบบจีนๆอย่างเงี้ยสวยสวย แล้วเห็นข้างหน้าแล้วไหม ตรงนู้นเป็นหมอก หมอกเต็มเลย นี่ มีให้ยิงธนูด้วย น่ารัก แล้วก็ทางนี้ มีม้า แล้วก็มีชุดให้เช่าใส่ถ่ายรูปได้ด้วย ชุดแบบจีนๆน่ะ น่ารักมาก นี่ดูหมอก ดูหมอก โอ้โห อยู่ข้างล่างนี้หมอกตู้มมากเลยด้านหลังของเราเขาเรียกว่าชิงช้ายูนานค่ะ คนละยี่สิบห้าบาท
ใครจะเล่นบ้าง
เนี่ยนี่เดี๋ยวดูดูเขาเล่นนี่กลุ่มนี้
มีหน่วยกล้าตายเลยแล้ว
<laughs>
อ่ะยุย นี่คือยืนรอคิว
ไม่ใช่ ยืนดูเฉยๆว่าทำยังไง เขานั่งแล้วเขามีแบบ safety ด้วยนะ มีเข็มขัดนิรภัยรัดไว้ด้วย โอเคอะไม่ต้องกลัวร่วง ไปค่ะ ไปไหนดี
ไปไหนดีครับ
ไปซื้อหมั่นโถดีกว่า เช่าชุดจีนโบราณใส่ถ่ายรูปหนึ่งร้อยบาทเอง
คือตั้งแต่ทางนี้นะคะ มาถึงนี่หนึ่งร้อยหมด แต่ถ้าเป็นฮั่นฝูดั้งเดิมนะคะ
อ๋อ
ที่เราเล็กๆนั่นนะคะก็จะมีตั้งแต่สองร้อยถึงสามร้อย
อ๋อ
อ๋อ
เราน่ามาใส่ตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะ ใส่ขึ้นไปเดินข้างบน
โอ้โห
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องอยู่ตรงนี้
โอเค มาถ่ายให้ดูนะคะถึงแล้วยอดกำแพงเมืองจีน เย้
เดินขึ้นมาเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากสอง
สามชั้น
นี่ค่ะ สวยมากเลย มองไม่เห็นอะไรเลย เป็นหมอกไปหมด
ตั้งแต่ออกจากที่พักมาจนถึงตอนนี้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยสามชั่วโมงหมอกยังไม่หมดเลย
ใช่ เป็นหมอกตลอดเวลาเลย ดีมาก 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 แล้วก็ตรงเนี้ยบริเวณหมู่บ้านสันติชลตรงนี้มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นยิงธนู ยิงปืน ขี่ม้า ใส่ชุดถ่ายรูป ชิงช้ายูนนาน กิจกรรมแน่นมาก ก็มีของขาย มีร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่เหนื่อยมากเลย พื้นที่เขากว้างมากๆ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครมาที่ป่าอย่าลืมมากันนะ หมู่บ้านสันติชลค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายรูปเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับที่พักไปทานอาหารเช้ากันนะคะยุ้ยก็กลับเข้ามาถึงในที่พักของเราแล้วนะคะ ดูข้างหลังเราสิ นี่ก็ยังเป็นหมอกอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เกือบเก้าโมงแล้วอะ แล้วก็ริมน้ำตรงนี้คือหนาวมาก เดี๋ยวเราจะทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็สามารถเอามานั่งทานได้ ริมริมนี้ได้เลยสำหรับอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ก็จะมีไข่กระทะกับข้าวต้มให้คนละหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็นี่เลยจะเป็น station ที่เราสามารถมาตักทานได้เอง ก็คือจะมีมีกล้วย <laughs> กล้วยบ่นอยากกินหลายวันแล้ว มีกล้วยนะคะ แล้วทางนี้ก็เป็นพวกชากาแฟต่างๆนะคะ ก็มาทำกินได้เลย มาเหนือต้องกินเลยค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว
นี่คือน้ำเงี้ยวเหรอ
น้ำเงี้ยวอยู่ทางนู้นจ้ะ <laughs> แหมมุกนะ นี่ขนมจีนน้ำเงี้ยว นี่ค่ะ อาหารเช้าของยุ้ยค่ะ มีไข่กระทะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวดูสิตักมาเยอะมากเลยอ่ะ พี่พี่หมาบอกว่าให้ตักไปเลยเยอะๆ ชอบกิน แล้วก็มีข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มเขาน่ารักดูเขาใส่ถ้วยแบบนี้มาก โอ้น่าจะเป็นข้าวต้มไก่ เนี่ยน้ำสีสีที่ยุ้ยบอก สีชมพูกับสีฟ้าฟ้าน่ารักมากค่ะ ไม่เคยเห็นเลย แล้วก็มีนมปังนี่แล้วเราก็นั่งที่พื้นเลย ริมน้ำแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีๆอ่ะสวยมากเลย ไปกินข้าวกันนะหิวแล้ว สำหรับที่ปายนะคะ เราก็มาเดินถนนคนเดินกันเมื่อคืน คือของกินเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงเลย และเมื่อเช้าเราก็ไปชมทะเลหมอกกันที่จุดชมวิวหยุนไหลนะคะ เจอทะเลหมอกแบบปังมากๆ แล้วเราก็กลับมาที่พักของเรานะคะ ปายในฝันก็จะเจอหมอกอีกเช่นเดียวกันนะ บริเวณหน้าที่พักตรงนี้เลยค่ะ ที่พักของเราก็คือหลับสบาย แอร์เย็น บรรยากาศดี ทำเลดีมากๆเลย เพราะว่าเราก็สามารถเดินข้ามสะพานตรงนี้ไปถนนคนเดินได้เลยค่ะ ถ้าใครหาที่พักที่ปายนะคะ ยุ้ยก็แนะนำที่นี่ ลองดูที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ได้ค่ะ สำหรับทริปแม่ฮ่องสอนนะคะ ห้า วัน สี่ คืน เราก็ไปเที่ยวมาที่บ้านจ่าโบ่นะ ปางอุ๋ง บ้านรักไทย แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ปาย ทั้ง สี่ ที่นี้นะ เราได้เจอทะเลหมอกแบบจุใจทุกที่เลยค่ะ คือไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอ แต่ว่าโชคดีได้เจอทุกที่ ก็คือเป็นทริปที่ยุ้ยแบบฟินมากๆ รู้สึกดีมากๆที่ได้มาแม่ฮ่องสอนนะคะ คิดว่าก็คงต้องมาอีกแน่ๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยค่ะ แล้วก็ฝากเพจ Follow me ตามฉันมากับ ไอ จี ของยุ้ยด้วย ไปดูรูปสวยๆกันได้เลยนะ และยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปของยุ้ยด้วยนะคะ ว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินกันที่ไหนอีกค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลาไปด้วยบรรยากาศแม่น้ำปายค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ เมาโค้งกลับบ้านแล้วจ้า บ๊ายบาย